ดีครับ เดี๋ยวดังไฟนึ่งข้าวกันเด้อวันนี้โฮมแลงโฮมงายแล้ว พี่น้องเอ้ย ข้าแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ อันนี้ขี้กระบองเด้อขี้กระบองเด้อบ้านนอกบ้านนอกเฮาครับ เคยเห็นบ่ขี้กระบอง อ้าว ตาใจครับ เออ ทำแรงมาก จะแพ้เฮ็ดนาน้ำตาหย่อยอยู่บ่โซ่ ครับ กระสอบทาน หนึ่งเขากันพี่น้องเดี๋ยวดังไฟกันข้าวหนึ่ง อืม ใส่ละขี้กระบองใส่ละ เอา เอา ทานใส่โหลด ต้องใส่ฟืนพี่น้องเอ้ย เอาทานโหลด ทานข้างกันโหลด มันเป็นขี้ไตอยู่แล้ว บ่ต้องใส่ฟืนอ้อยหรอก จะสีเป็นโพงจังน้อย มีเตาแก๊สอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าหังมันบ่ คือบ้านนอก <laughs> นะครับเดี๋ยวอันนี้ มาเสิร์ฟข้าวก่อนบัดนี้โอ้อันนี้มาข้าวเหนียวไว้พี่น้องเอ้ย มาข้าวเหนียวไว้แล้ว เอา น้ำไหลไฟสว่าง หวดหวดก่อน อยู่ผู้เดียว นี่ครับ น้ำใส่หม้อหนึ่งน้ำใส่หม้อหนึ่ง ลูกหลานคนสมัยใหม่อย่าพากันนึ่งข้าวเป็นบ่นี่ นี่ครับข้าวเหนียวแช่ไว้แล้ว เทลง ว้าย เดี๋ยวคือมองมองมองแท้เนาะ